สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 ครับ เวลาดีๆ1ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟทีแมนครับ จะมาแนะนำเทคนิคกับวิธีการแก้ไขปัญหาการลืมรหัสผ่านบน Windows เองได้ง่ายๆครับ จากครั้งที่แล้วที่พี่ก็บอกแล้วครับว่าเราจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาการลืมรหัสผ่านนะครับ แต่เราต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับก็คือเจ้า Hiren's Boot นะครับ CDPE นะครับซึ่งเราต้องทำเตรียมไว้นะครับ ซึ่งใครที่ยังไม่รู้วิธีการทำนะครับพี่ก๊อฟทิ้ง Link ไว้ด้านล่างแล้วกดเข้าไปดูได้นะครับ เราจะทำตัวนี้เก็บไว้นะครับ แล้วก็สร้างตัวนี้มาคำถามน้องบางคนบอกเฮ้ยพี่ผมไม่ได้สร้าง แล้วก็ Windows มันลืมรหัสผ่านแล้วทำยังไง ก็ต้องไปหาเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นนะครับ แล้วก็ไปยืมเขาอะฮะ แล้วก็สร้างเจ้าตัวนี้มานะครับ ไม่งั้นเราก็ไม่ได้ ไม่งั้นต้องยกไปร้านเสียตังค์มากกว่าเดิมนะ ไปยืมเครื่องเพื่อนแล้วก็ซื้อแฟลชไดรฟ์มาทำเองเก็บไว้ง่ายๆครับ แค่นั้นเองนะครับ ต้องบอกว่าต้องลงทุนนะ ถ้าเกิดไม่ลงทุนนะครับ ไม่ซื้อไม่สร้างไว้ ยกไปร้านแพงกว่าด้วยนะครับ อันนี้ต้องทำเก็บไว้นะครับ เพราะว่าการจะแก้ไขปัญหาการลืมรหัสผ่านนั้น เราต้องทำเครื่องมือนะครับในการแก้ไขปัญหาตรงนี้นะ ไม่สามารถพิมพ์ข้อมูลและแก้ไขปัญหาได้นะครับ อันนี้จะต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเราจะใช้ Hiren's Boot นะครับแก้การลืมรหัสผ่านนั้นทำยังไง ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ปัญหาการลืมรหัสผ่านใน Windows นะครับที่สามารถแก้ได้ง่ายๆด้วยตัวเองนะครับไม่ต้องไปพึ่งพาร้านนะครับ เริ่มต้นถ้าเกิดเราใส่รหัสผ่านนะพี่ก๊อฟใส่รหัสผ่านแล้วมันผิดนะครับ มันก็จะบอกว่ารหัสผ่านไม่ถูกต้องนะครับคำใบ้เป็นอะไรนะครับ แล้วก็กด reset ในการ reset เนี่ยก็ต้องใช้ตัว Windows เหมือนกันนะครับในการปลดล็อกนะครับ ก็คือมีขั้นตอนก็คือเอาตัว Windows ที่เราสร้างไว้มาปลดล็อก แต่วันนี้จะใช้วิธีที่ง่ายกว่าก็คือใช้ตัว Hiren's Boot นะครับที่พี่ก๊อฟทำไว้นะ ใครที่ไม่รู้วิธีการสร้าง Hiren's Boot พี่ก๊อฟทิ้ง Link ไว้ด้านล่างนะครับ เอาตัว Hiren's Boot ที่สร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไว้กับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เสียบไว้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรา restart เครื่องครับ restart เครื่องนะครับ พอเรา restart เครื่องเสร็จนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้ก่อนก็คือ เราต้องรู้วิธีการเลือกบูตนะครับ ก็คือ boot menu ของเรากดยังไงนะครับ เริ่มต้นถ้าเกิดใครไม่รู้กด ESC ก่อนครับ กด ESC ย้ำๆครับ ย้ำๆไว้นะครับ กดไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าถ้าเกิดเป็นโน้ตบุ๊กหรือ PC ทั่วไปมันก็จะมีเนี่ยฮะหน้าตาที่บอกว่าเฮ้ยคุณต้องเข้า boot menu คือยังไงนะครับ อันนี้ของพี่ก๊อฟกด F9 นะครับ ก็กด F9 ปุ๊บนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับมันจะบอกว่าให้เลือกนะครับ USB hard drive นะครับ ก็คือตัว flash drive กับตัว OS boot นะครับ ก็คือตัวในส่วนของ hard disk ปกติของเรานะครับ เราต้องเลือก USB ครับ เพราะเราต้องการให้ตัวคอมพิวเตอร์เรา boot ไปที่ USB ตัว Hiren's Boot นะครับ แล้วกด Enter นะครับ กด Enter ปุ๊บนะครับ ระบบของตัวคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยนะครับก็จะทำการนะครับในส่วนของ เขาเรียกว่าเข้าไปที่แฟลชไดรฟ์ของเรานะครับแฟลชไดรฟ์ที่เป็น Hiren's Boot ตัวนี้นะครับ มันจะหลุดโฟกัสนิดนึงไม่เป็นไรนะก็คือ มันจะเข้าไปที่แฟลชไดรฟ์เพื่อ เปิดการใช้งานตัว Hiren's Boot Hiren's Boot เนี่ยก็คือเป็น Windows จำลองนะครับสามารถเขาเรียกว่าสร้างเป็น Windows ผ่านแฟลชไดรฟ์ได้นะครับซึ่งใน Hiren's Boot จะมีเครื่องไม้เครื่องมือในการปลดล็อกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีปลดล็อกพี่ก๊อฟใช้ยังไงนะครับ ต้องบอกว่าอันเนี้ยนะครับใช้งาน ช้าเร็วในการเลือกบูตเนี่ยสำคัญก็คือ USB ตัวแฟลชไดรฟ์ที่เราทำ Hiren's Boot เนี่ยต้องเป็น 3.0 ต่อช่องพอร์ต 3.0 ด้วยจะดีมากๆในการอ่านจะได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะถ้าเกิดไปต่อช่อง 2.0 นะครับจะช้านะครับแนะนำว่าให้เป็น 3.0 นะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาหน้าตัว Hiren's Boot นะครับมันจะเขียนไว้เลยเป็น Hiren's Boot นะครับ PE Windows 10 นะครับ วิธีการนะครับก็คือกดมาที่ Start ครับ กดมาที่ All Program ครับ กดมาที่ในส่วนของข้อ Security ครับ จากนั้นเลือกหัวข้อคำว่า Password นะครับ พี่ก็จริงๆในส่วนของการปลดล็อก Password มีถึง 3 อันนะครับ ซึ่งนะครับพี่ก็แนะนำตัวนี้ Windows Login Unlock Key นะครับ Windows Login Unlock Key กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นนะครับระบบเนี่ยจะทำการค้นหาคือในส่วนของตัวนี้นะครับว่าตัวนี้ในส่วนของ Windows เป็น Windows อะไรนะครับ แล้วก็มีตัว User เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วตอนนี้ก็จะบอกว่าเฮ้ย User ไหนนะครับที่เราใช้งานนะครับ สมมติว่าเราใช้งานอันไหน เราใช้งานชื่อนี้นะครับ เราก็กด Reset นะครับ กด Reset Unlock นะครับ กดเลยครับ นะครับ มันก็จะปลดล็อก Password นะครับ นี่นะครับ จะปลดทุกอันเลยก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยจะ reset ทุกอันก็ได้ หรือจะ reset เฉพาะตัว User ของเราเลยก็ได้นะครับ อันนี้เราสามารถ reset ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ พอ reset เสร็จใช่ไหมครับ เราก็อะไรฮะ ปิดครับ แล้วก็ restart ครับ พอ restart เสร็จนะครับ แนะนำว่าให้ถอด USB ครับ ตัว Hiren's Boot ออกนะครับเดี๋ยวเรามาลองดู อันนี้นะครับพี่ก๊อฟจะเลือก user เห็นไหมครับ user เมื่อกี้นะครับ กด sign in เข้าไปได้เลย เนี่ยฮะ ไม่มี password แล้ว เห็นไหมครับ คือการปลดล็อกเมื่อกี้เราต้องใส่ password ตัวนี้ไม่ต้องล็อกไม่ต้องใส่ password แล้ว นี่ครับ คือการปลดล็อกนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ใครที่มีเจอปัญหาว่าเข้าในส่วนของ Windows ไม่ได้นะครับ ให้ใช้ Hiren's Boot นะครับทำเป็น Hiren's Boot เป็น USB ไว้ แล้วก็ทำตามขั้นตอนนี้ครับ จะปลดล็อกได้เลยครับ แล้วนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ครับ ก่อนจะจากกันไปครับ อยากให้กำลังใจเราครับ ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่กับ Catch5 ครับ